ผู้หญิงในสามทศวรรษหน้า Women in the Next Three Decades ชนะเลิศการประกวดในโอกาสครบรอบ 30 ปีนิตยสารดิฉัน หัวข้อผู้หญิงในสามทศวรรษหน้า ปิติ สหเทพ เทพบุรี พ.ศ. 2550 ผู้มอบงานประติมากรรม บริษัท สิงห์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด บริษัท ลอรีอัล ประเทศไทย จำกัด ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพ บริษัทไทยน้ำทิพย์ จำกัด นิตยสารดิฉัน The winner of Woman in the Next Three Decades is in the occasion of ดิฉัน Magazine 30th Anniversary ปิติ สหเทพ เทพบุรี 2007 SCULPTURE Architect.